ตัวอยู่ที่ตรงนี้หัวใจเธออยู่ตรงไหน บนทางเดินนี้ตอนนี้ดูไกลออกไป สายลมคอยปลิวผ่าน เส้นทางเก่า รถคันเก่า กับถนนที่มันยังคงทอดยาวเธอวิ่งเข้าไปเจอทางที่ตัน ก็ลองขึ้นไปบนนั้นบนต้นไม้ใหญ่ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ อ๋อ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งวิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ อ๋อ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉันจะจับเธอไว้อย่างนั้นขอให้เธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเถอะนะฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ
นะครับ เริ่มเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ พวกผมมาจาก มหาลัยวไลยอลงกรณ์นะครับ มาร่วมกิจกรรมการทำฝาย อยากจะขอรบกวนสอบถามทางเจ้าหน้าที่ ว่ามีความเห็นยังไงกับที่ พวกน้องๆนักศึกษาได้มาช่วยกันในการ ทำฝายเพื่อเป็นการชะลอน้ำให้กับผืนป่าครับ
ก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้าที่และชาวบ้านทุกคนดีใจนะครับ เพราะว่าหนึ่ง การทำฝายชะลอน้ำตัวเนี้ย มันไม่ใช่เฉพาะแค่ คนได้ผลประโยชน์นะครับ คือตัวเนี้ยป่าผืนนี้นะครับ เป็นป่าต้นน้ำนะครับ ถ้าเรายิ่งมีฝายมากเท่าไหร่เนี่ย การกักเก็บน้ำเนี่ยนะครับหนึ่งเป็นประโยชน์ที่ว่า ความชุ่มชื้นในป่าสองนะครับ สัตว์ป่า ได้มาใช้น้ำที่พวกน้องเข้ามาทำกิจกรรมตัวเนี้ย นะครับ สาม คือเมื่อช่วงแล้งเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวกักน้ำ นะครับ ให้เจ้าที่อย่างพวกผมเนี่ยเวลาเดินออกตรวจป่าเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นแหล่งที่พวกผมจะต้องมาใช้ นะครับ ร่วมกับสัตว์ที่อยู่ในบริเวณแถบเนี้ย นะฮะ มันเป็นประโยชน์หลาย ๆ ด้านนะครับ ก็คืออยากให้ ทุกคนอยากให้มีกิจกรรมเนี้ยมาเรื่อย ๆ นะครับ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่ง ฉันอาจต้องล้มลงอีก ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไหร เรื่องบางอย่าง ฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย